ฮัลโหลครับ ผม ซี พี ยู นะครับ วันนี้นะผมจะมารีวิวสคริปต์ xenon Hub วี หนึ่ง ของ แมพ King Legacy นะครับ ซึ่งเดี๋ยวให้ดูดีกว่าว่ามันราคากี่บาทนะ ก็สามารถซื้อผ่านทางเว็บ xenon hub จุด store ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ในเอ่อเมนปักหมุดของผมแล้วกันนะ มีทั้ง Discord แล้วก็ทางเว็บไซต์นะครับผมนะ สามารถซื้อได้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ เคยทำคลิปสอนซื้อไปอยู่เนาะนะครับ ก็ไปดูตอนท้ายคลิปก็จะมีคลิปสอนซื้อนะ หรือว่าไปดูในเมนปักหมุดเดี๋ยวก็จะมีคลิปสอนซื้อของผมเองนะครับ ซึ่งผมก็เคยสอนไว้แล้วนะนะครับ ก็คลิปนั้นเนี่ยคือผมได้พูดได้ว่า คือตอนนั้นอ่ะผมผมผมซื้อ King Legacy นะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ซื้อ แล้วทีนี้ผมจะซื้อมารีรีวิวนะครับ ไม่นาน แต่ว่าไม่นานที่ว่านี่คือ ให้ดูนะ มันก็ มันก็ล่อมาแล้วหนึ่งเดือนกว่าแล้วนะครับ ก็ไม่นานกับผมก็คือ หนึ่งเดือนกว่าเลย <laughs> นะครับ ก็มารีวิวดีกว่าวันนี้นะ ก็เห็นอัปเดตมาใหม่ก็เป็น Auto Dungeon ซึ่งใช้เนี่ย เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไงนะนะครับ ก็ขอรีวิวฟังก์ชันอื่นก่อนละกันนะ นี่ก็เอ่อสคริปต์ผมเอง สคริปต์เองนอนของผมเองนะครับ ขอรันมาเลยเนาะ ราคาสักแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นมันก็จะบอกว่า เออ xenon Hub loading อย่างเงี้ย นี่ ห้าร้อย ห้าร้อยสี่สิบ gem ไง ถึงเวลา ถึง ชิบชิบชิบอันนี้ก็เป็นหน้าต่าง ยู ไอ นะ ครับ อัน อัน อันนี้เป็น save ยู ไอ ด้วยนะ นะครับผม สำหรับคนที่แบบ เอ่อ เปิดตัว เปิดตัวคิวไว้แล้วแบบ เช่นเราจะฟาร์มโกชิปอะไรเงี้ย ก็ เปิดแล้วสองตัวอะไรเงี้ย นี่ฟาร์มอัตโนมัตินะครับ เอ่ม มารีวิวก่อนฟังก์ชันแรกดีกว่านะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวขอ select combat นะ อืม เอาอะไรดี อืม เอาเป็น X มันนี่แหละนะครับ X มันเนี่ย คือผมอัพไว้สมดุลนะครับ เพราะว่า <coughs> มันต้องใช้ melee ด้วยในการรีวิวครั้งนี้ เพราะว่ามันเป็นการ auto ลงดันเนี่ย ซึ่งมันใช้แค่หมัดนี้ ซึ่งมันไม่สามารถใช้ดาบอะไรพวกนี้ได้ ก็คือต้องใช้นี่เท่านั้น นั่นแหละ นะครับ ก็เอ็กมันก่อนแล้วกัน เอ็กนอน เอ่อ auto farm โหมดหนึ่ง โหมดสอง โหมดสาม มีสามโหมดเลย อ่า โหมดหนึ่งดูกันแล้วกัน ไอตัวเอ็กมันนะ มันมีการรับ quest ด้วย โอ้โห ไอ้เหี้ย บ้าบอ อะไรเนี่ย แปดร้อยกว่าฮิต สัตว์ เอางงเลยนะนี่แปดร้อยก็ฮิต อ่าลองหมวดสองดูบ้างหมวดสองนี่คืออะไรอะ แล้วเมื่อกี้มันแช่อะไรวะ เมื่อกี้รู้สึกว่าใช่ดาบมั้ยนี่ อ่าใช่ดาบน่าใช่ดาบมั้งมั้งมั้ง อืมเอาขอเรียกแค่หมวดหนึ่งแล้วกัน อ่ะหมวดสองก็ได้อ่ะหมวดหมวดหมวดสองไป ทำฟาร์มไงอ่ะ อ๋อเดี๋ยวตายมันโดนฆ่าอืม อ๋อฟาร์มแบบ ให้มอนอยู่บนหัว อยู่บนตัวแล้วก็ลงมาฟาร์มข้างล่าง หมวดสามนี่ รอมอนเกิดก่อน หรือไม่รีวิวดี เอาสัก เอ่อหนึ่งและสองหมวดแล้วกันหมวดมันแบบรอเกิดนานไปอะนะครับ อันนี้เป็น select เอ่อ skill ก็สามารถเลือก skill ได้นะว่าแบบให้มันแบบฟาร์ม skill อะไรใช้ใช้ใช้ skill อะไรด้วยอันนี้เป็นระยะด้วยนะนะเดี๋ยวให้ดูอ่ะ อ่ะ ฟาร์มโหมดสามไปด้วยแล้วก็เดี๋ยว แล้วก็ย้ายให้ดู สักระยะร้อยหนึ่งจะฟาร์มบนหัวเนี่ยโอ้โห อย่าเลยเนี่ยลงมาเนี่ยเป็นไงระดับต่ำเอาเป็นระดับสูงมันมันจะมาอยู่ตรงนี้เลยนะ โหมดสามรู้สึกว่าแบบฟาร์มยากนะ จะมาแบบสิงร่างมอนอะไรเห็นไหมเนี่ยอยู่ดีก็ตายไปแล้ว นะโหมดหนึ่งดีกว่า โอ้ย เอาประมาณนี้แล้วกันมาดู local player ดีกว่านี่เป็น auto start นะ นี่ auto new world ก็คือแบบเราฟาร์มโลกเก่าอยู่นะคือแบบเลเวลยังไม่ถึงเกณฑ์ในการเข้า new world น่ะ แล้วแบบพอถึงมันถึงเนี่ยมันก็จะมาเข้า new world ให้เองอัตโนมัติเลยนะนะครับ hop unturned front ฮะ ไม่รู้ไม่รู้คืออะไรกัน อืม อันนี้เป็น game pass modif modify unlock เอ่อ coffin boat ไปโลกหนึ่งแบบเออไม่ได้ไปเกาะหนึ่ง อ่ะแล้วมาเกาะอะไรเนี่ย ก็เกาะหนึ่งนั่นแหละแต่ว่า แต่ว่าที่นี่ที่ไหน ให้ตัวตายได้ไหมนี่ แล้วนี่อะไรเนี่ยตัวอะไร เอาโทษพี่ผมผมขอดูตาพี่ ไงแงนหนี รอไปกัน นะ เอ่อ ล็อก coffin boat เอาต้องเปิดอย่างนี้เหรอ อันนี้ผมไม่มี game pass นะผมมีแค่ game pass กระเป๋าเก็บผล ก็มันก็ซื้อไม่ได้เนี่ย อืม นั่นเถอะ ไม่ได้สนใจละ เอ่อ unlock น่าจะเป็นแบบใช้การไม่ได้นะ นี่ก็ใช้การไม่ได้เพราะมองไม่เห็น เอาเป็นว่าเราไม่จำเป็นอยู่แล้วพวกนั้น อืม แล้วก็มี auto <coughs> lock level มันเป็นล็อกเลเวล มี auto farm ซีเบส ก็คือตีเจ้าแหละ เจ้าไม่เกิด เฮ้ย เดี๋ยวว่าเกิดวะ เหมือนจะไม่เกิด ฟาร์ม <coughs> เร็วผี เอ็มมะ บอดเอ็มมะ ซาเบอร์ ซาเบอร์ ซานต้า ซานต้า <coughs> อันนี้เป็น กิจ อ้าว บอสเกิดเฉย ไอ้สัส เออ ใช่ จะลองอันนี้ดูเดี๋ยว ใช่บอก <coughs> มันก็ฟาร์มทีละหมัดนะเนี่ย เฮ้ย ดู ดูดิ คนบอกว่า was เอ่อ was ไม่รู้เป็นฮิตเฟกหรือว่าเป็นแบบฮิตจริงๆ เพราะว่ามันแบบมันเกินไปอ่ะ ดูดิ ดูจำนวนฮิตดิ แบบดูดิ ตอนนี้มันก็ล่อไปพันแปดแล้วนะพันเก้านะ โอ้โห แบบเกินไปอ่ะ คือแบบบางทีอะ แบบไม่เข้าใจอะ โอ้โห โอ้โห ดูนะครับ อันนี้ดาบผมมีนะ ผมขอไม่ฟาร์ม สวีทลอง เออ สวีทโลเซน นี่ละ แล้วก็มิสเตอร์มาเธอร์ เออเมียสมาเธอร์ เป็นบิ๊กมัม อันนี้เป็น select boss สามารถเลือกฟาร์มบอสได้ เช่น โรบิท อะไรนะ เออ เออ อ๋อ เลือก เลือกได้แหละ บอส อันนี้ไง แบร์ รีบไปเดี๋ยว เดี๋ยวรีบ รีบ รีบรีวิวให้เสร็จก่อนแล้วกัน คิวล่า ฮะ คิวล่าเหรอ เปิด อ๋อ แบบถ้าเราไปเข้าใกล้ๆมอนเนี่ย เดี๋ยวมันจะตีเองแล้วที่แบบ ถ้าแบบมี hitbox อ่ะ เดี๋ยวเราไม่ต้องไปหยับตัวมันเลยอ่ะ อย่างเงี้ย อืม ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ ดู โอ้ย โอ้ยอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ เออได้อยู่บิงบิงฟุตก็จะเป็นแบบเก็บเออบิงฟุตมาหาเรา แต่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่มีใครบิงฟุตมาเลยนะ ส่วนที่ก็เป็นน่าจะเป็นเปิด auto ฮาเคียตัวมันแล้วก็อินฟิแกปโปเนี่ย จะเห็นว่าตอนนี้เรามีแค่สิบเอ็ด ถ้าเปิดปุ๊บ มันจะลดเรื่อยๆนะแต่ว่าอันนี้ก็คือมันล็อกไว้ที่หก ล็อกไว้ที่หก แล้วก็ ล็อกเบลลี่อะไรเงี้ยแบบถึงจำนวนนั้นแล้วมันจะ ไม่ฟาร์มให้ละ มังมัง อ่าอันนี้เป็นเอ่อ ลองดูแล้วกันเอ่อ ดูว่าเขาทำอะไรอยู่ Hell Kill Santa เทพอร์ตเฮ้ยเฮได้ปะ เอ่อตอนนี้ใช้ ใช้อะไรวะ ใช้มัดเบด auto farm แม่งเอา มา auto farm ให้ auto farm ไม่ดีใส่ไม่ได้ ใส่ใช้ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันจะ bug auto farm bounty โอ้โหสัตว์ พี พี disable โอเคเปิด พี พี จัดไป ถ้าจะเป็น auto farm bounty แบบ teleport ทุกคนแล้วแบบ ใน map แล้วแบบไปฟาร์ม bounty ไปฆ่าเขานะครับแบบ ฟาร์ม bounty อ่ะคือเกมนี้คือฆ่าหัวหาหาหาง่ายแต่ว่ามันแบบ มันไม่ฟาร์มกันอะเพราะว่า มันเป็นอะไรที่มันไม่จำเป็นแล้วบอกฟุตก็ว่าไปอย่างก็คือแบบ คือมันแบบอืมมันชอบชอบฟาร์มกันอะไรเงี้ยเอ้ยหยุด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 พอพอพอ เขาตายแม่ง อันนี้ก็จะมี teleport old world นี่ก็เป็นโลกเก่ามันจะมา teleport มารีบแบบ teleport ที่ เอ็น พี ซี รัวๆนะแบบ จุดๆๆแล้วก็มากดให้เองอะ แต่ผมขอไม่กดแล้วกันผมขี้เกียจกลับมาแล้วก็อันนี้เป็น shop teleport ก็ teleport ไปหาพวก shop ที่มันขายกัน เนี่ย นะแล้วก็ซื้อได้เลย นี่เป็นใน map teleport นะ ที่ที่เห็นซ้ำๆกันนี้ไม่ต้องตกใจนะคือมันเป็นคนละสถานที่คือถึงจะเป็นแบบเดียวกันแต่ว่าถ้าดูดีๆเนี่ยก็คือแบบคนละสถานที่แล้วแต่ว่าเป็นแต่ว่ามันก็เป็นแบบเดียวกันอยู่ดีอะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยพอมาตรงนี้เนี่ย ชิบ อ่ะชิบหายละ เออมันกดกดเร็วไป เห็นไหมเนี่ยก็มันได้เนาะ เป็น Santa Factory นะประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็น อี เอส พี นะก็ตั้งค่าเปิดได้ นี่เช่นอย่างนี้แล้วก็ทำการเปิดอันนี้ก็ได้เนี่ยมองเห็นเป็นเส้น จะได้แบบเช่นแค่ค่าแบบเราเล่นดาบพิฆาตอสูรอ่ะ ขออนุญาตโยงเรื่อง ขออนุญาตกวนๆเอ้ยไอ้เหี้ยเล่นเล่นดาบพิฆาตอสูรเนี่ยเอ่อคามาโดะจะมีเส้นได้ และตอนจะตอนจะฟันคออสูรได้เนี่ยมันก็จะขึ้นให้ใช่ไหมอันอันนี้แค่การแบบเราเห็นเส้นแล้วเราก็แบบเออโจมตี skill ไปทางเส้นนั้นแล้วมันจะแบบไปโดนตัวเขาทันที ผมว่ามันเป็นอะไรที่แจ่มนะ นะครับ อันนี้ก็ปิด enable ได้ถึงจะเซฟไว้ทั้งหมดก็เถอะ นี่เป็น Level Sniper แบบมันจะแบบกินนะเออซื้อซื้ออ่ะมันจะซื้อเอา ถ้าเปิด auto blink อ่ะมันอาจจะกิน นี่ก็เป็น auto random fruit ด้วย gem หรือเบลีเช่นผมใช้เบลี มันจะมา กดสุ่มให้ เย่ นะครับ อ่าเหมือนจะรีวิวหมดแล้วนะสำหรับพวกนี้นะแล้วก็แต่ง ยู ไอ ได้อย่างเงี้ย นะประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวฟังสุดท้ายละฟังสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นออปชั่นลงดันเนี่ยแหละนะครับตอนนี้ก็สิบสองนาทีกว่าละ มารีวิวให้ได้ดูเลยอ่ะอ่ะเช่นเราใช้ normal นะเราลงดันกันเถอะ ก็จะมาตรงนี้แล้วก็ทำการรอนับ Cyber Heal เลือดเหลือเท่าไหร่มันจะ heal อะไรงี้มั้งนะครับ เนี่ยก็บอกว่า Requiem Requiem Cyborg ก็คือเป็นหมัดไซบอร์กเท่านั้นนะ นะครับเพราะว่า อันอื่นมัน heal ไม่ได้แล้วก็มันแบบ คืนนี้มันน่าจะดีสุดแล้วมั้งนะถ้า แบบอืมน่าจะน่าจะดี <coughs> อ่าแล้วชิบหายแล้วมีคนมากับเราอีกคนนึง ทำไงครับ เราปิดปากเขาไหมไม่เป็นไรเนาะเพราะว่า อืมยังไงผมก็ไม่โดนแบนละถ้าโดนแบนก็ช่องพ่อเพราะว่า อืมก็ไม่ได้สนใจมากมาก อ่ะเอามาแบบนี้ละเราก็จะทำการรัน ถ้าเปิด auto queue ไว้ก็มันก็จะรันอัตโนมัติให้เรานะอันนี้ก็คือเรากดเองเลยดีกว่าเนาะ ไม่เอาอัตโนมัติมาก เพราะว่าขี้เกียจใส่ auto queue นั่นก็ save ยู ไอ ตามที่บอกก็คือเดี๋ยวมันก็จะกด easy เองเนาะ อ่ะ เห็นไหมเนี่ย เอาไอสัตว์นี่ ไม่ได้ผมเลือก normal ไอสัตว์นี่ไปกด easy สรุปแบบไหน ไม่รู้เหมือนกัน ดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไง มันจะทำอะไรนะ เฮ้ยไม่เอาลองสวีทดิ ลองใช้ไซบอร์กดูบ้าง ไอ้เฮียนี่งงอ่ะยูแฮกเก๋อเปล่าไอ้เหี้ย โอ้ยโคตรไวนะครับทุกคน โอ้โหใครที่ เอ เอฟ เค ฟาร์มยาวๆเนี่ยโอ้โหชิวนะ นะครับ แต่ว่าถ้าไปฟาร์มพวก ซีเบด มันจะได้ gem เยอะกว่า เอ่มไม่เชิง gem ยังไงอะมันเรียกแบบ ได้ของด้วยได้ gem ด้วยได้ fruit ด้วยอะไรเงี้ย ได้เงินด้วยเนาะ ก็แต่ว่ามันก็มีให้เลือกนะว่าแบบจะฟาร์มแบบจะฟาร์มซีเบดก็ได้ อันนี้ก็คือถ้าเราถ้าเราจะตายมันจะขึ้นไปข้างบนไป ไปกด save repair เป็นการฟื้นคืนชีพตัวเราเอง โอ้ยคือแบบ ตึงนะเนี่ย นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย ก็คือ ก็คือตึงมากนะครับ โอ้โหแบบ คือดีจริงนะนะครับ คือไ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 อเนี่ยที่ที่เห็นกันเนี่ยที่ผมใช้ฟังก์ชันเนี่ยคือเพิ่งอัปเดตมาเลยนะนะครับ ของเขาเนี่ย โอ้โห ตอนแรกเนี่ยรู้สึกว่าทาง king legacy จะทำการแก้แล้วนะแต่อยู่ดีๆก็ทำได้เฉย งงนะนะครับแต่ก็เออก็เอามาใช้ไม่ได้เอามาทำอะไรมากมาใช้อย่างเดียว โอ้ย ดูดู โอ้ยแหลกเลยนะแหลกเอฟตกเลยนะเอฟตกเลย โอ้โห โอ้โหประมาณโอ้โหประมาณนี้แล้วกันทุกคน นะ ประมาณฟังก์ชันเนี่ยคือรีวิวครบทุกฟังก์ชันนะครับในอนาคตอาจจะมีอัปเดตฟังก์ชันขึ้นมาก็ไปหาลองดูกันเองหรืออาจจะผมอาจจะทำรีวิวนะครับแต่สำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบ คือรีวิวครบทุกฟังก์ชันแล้วเนาะนะครับส่วนนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายใครอยากซื้อใครอยากเข้า Discord ใครอยากรู้วิธีการซื้อดูตรงเม้นปักหมุดนะครับไปละ